เอาละครับผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับพบกับผมนะครับ
少しは休暇が取れそうだね。
Mark Simson นะครับพบกับผมในเกม GUNDAM ดับเบิลโอ นะครับผมในเนื้อเรื่องหลักของ อาเลลูย่าครับผม แล้วก็ไปเริ่มกันเลยครับผม
選んだ。
เริ่มกันเลย
選んじまったな。
โอเคครับแล้วก็ต่อจากภารกิจที่แล้วผม เราก็เริ่ม mission ที่ห้ากันเลยครับผม ไปต่อกันนะครับผม ต่อจาก part ที่แล้วนะครับผม
みんな。
โอเคแล้วก็ใช้ ซิสเน เอฟ ซี เอ ผมเอาเวลให้มันเต็มครับผม เอาละฮะ channel นี้ก็เรียกได้ว่าทุกเพศทุกวัยครับผมใครๆก็ดูได้นะครับผมแม้แต่ชายหรือหญิงกระเทยเกย์ทอม สาวมีดุ้นหรือผู้ชายไม่มีดุ้น อะไรก็แล้วแต่ผมใครๆก็ดูได้นะครับ ดูได้ครับผมไม่มีใครห้ามฮะ <laughs> เอาละฮะแล้วก็มาเริ่มกันเลย ไม่ต้องรีรออะไรครับผม ไม่ต้องรอให้พ่อมาตัดริบบิ้นครับผม
ちらを狙っている。今の信号を攻撃する気か。
<laughs> อื้อหือ
人格
ศัตรูเต็มหมดเลยครับผมดูจากเรดาร์ข้างบนได้ผมสีแดงเพียบเลยฮะ
確かに何かが僕の思いを刺激した。
เราก็ต้องสนองให้เขาครับผม
何かではなく、誰かが。何者
โอเคได้เยอะ
今は作戦に集中するんだ。
ยิงไปฮะ อือหือโดนตัวเดียว เสียใจจังเลยเสียใจจุงเบยเอ้ยเสียใจจุงเบย
敵機殲滅可能状況に入りました。
右、左、
アタック開始してください。
そこ、左、右、僕はまだ、そうさ、僕は落ちろ、左、上だ、左、行け、上だ、僕はまだ、そうさ。
เอาพลาดโถ
キュリオス、
แหม่
目標に飛翔する。
เมื่อไปหน่อยฮะ
外しはしない。
โอเคผมจังหวะนี้ไม่พลาดฮะ ได้ทุกดอกครับผม
ロックオンほどじゃないけどね。
ทุกตัวได้ทุกดอกครับผมจัดหนักกันเลยทีเดียวนะฮะเรียกว่าเสียวตูดกันเลยทีเดียวครับผม <laughs> โอเคฮะซิสนะ support ให้ครับผม จังหวะนี้เน้นๆนะฮะ อีกหนึ่งดอกเป็นไง สะใจเลยนะมึง เสียวถึงใจกันเลยครับผม แหมไม่ใช่ติดเลทนะครับผม <laughs> อ้าว มี
増援。
คนมาเพิ่มครับผม เราก็ต้องสนองตัณหาครับผม จังหวะนี้เหมือน เอ่อ อะไรอะ คุ้มกันเหรอ เหมือนให้คุ้มกันเพื่อนของเราครับผม ซึ่งตอนนี้ถูกลุมครับผม เราก็ต้องช่วยเพื่อนครับผม เพื่อไม่ให้เพื่อนเจ็บหนักครับผม
これならそこだ。
มา มานี่ มาทำอะไรเพื่อนข้า
誘われた。みずみずやられるわけには。
มาทำอะไรเพื่อนกู ออกไป ออกไปเดี๋ยวนี้ อื้อหือ ฟันวืด แต่ยังได้อยู่ เอาเอา
捉えたぞ。しまった。狙いはバーチェか。
อื้อหือ ศัตรูเยอะมาก
ティエリア、聞こえるか、ティエリア。
これしきの敵、心配されるいわれもない。
คุ้มกันให้ครบเวลาเหรอ โอ้ยนี่ก็ยากสิ ไอ้ชาย ไอ้ชาย เออ แล้วแม่งให้คุ้มกันประมาณหนึ่งนาทีกว่าๆ เกือบสองนาที โคตรนานเลย ไอ้ชิบหาย จะผ่านไหมเนี่ย เลือดก็เหลือครึ่งหลอดแล้วตอนนี้ เฮ้ย ลืมดูเพื่อนชิบหายแล้ว ถอยถอยก่อน
ティエリア、サポートに回る。
โอเค
その隙に。
不要だ。
เมื่อกี้เพลินไปหน่อยฮะลืมดูเพื่อนผม
バーチを捕獲しようなど、
ตอนนี้เพื่อนตอนนี้
その罪、
เลือดใกล้จะหมดหลอดแล้วฮะ
万死に値する。
ชิบหายผมเหลือต่ำกว่าครึ่งครับผม
これなら、これなら。
แหมมาเรื่อยๆครับผม สปอยกันมาเรื่อยๆ อยู่ไหนเอ่ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เก็บสองเรียบร้อย เหลืออีกสิบวิเอง เรียบร้อยครับผม
捉えたぞ。いけー。
โอเคฮะ เรียบร้อย อ่า ช่วยเพื่อนสำเร็จครับผม หึ
なんだこの
อะไรเนี่ย
頭を刺すような痛みは。
โอเค ข้ามไปฮะ เอ้า เจอบอยครับผม
見つけたぜ、
โอ้โหมีลูกน้องคอยช่วย
ゲーレンの高機動徴兵仕様。なあ、
คอย backup ให้
散々パラ俺の納涼支配に干渉してきやがって。
แหม จังหวะนี้เราต้องจัดให้เขาผม
おめえは同類なんだろ。
มาฮะมาครับผม
そう、俺と同じ体をあちこち強化され、脳をいじくり回されてできた化け物なんだよ。
พวกเยอะเราไม่กลัวครับผม เรากลัวหมาหมู่ฮะ <laughs> ไม่ใช่นะฮะ โอ้โอ้โอ้ตายตายตาย
羽付け私だ。
เสร็จครับผม
邪魔はさせない。
โอ้โห
逃がさない。
ไม่ไม่ไม่ ไม่ยั้งเลย ไม่ยั้งเลย ไม่ยั้งเลยนะมึง
邪魔はさせない。
เข้ามาผมจัดไปนะฮะ ไม่โดนเลยครับผม แหม เสียของนะครับผม เอ่อ อะไรเอ่ย เอ้า
私は完璧な徴兵だ。
ตอนนี้อ่าแม่นกว่าครับผมไม่ได้แดก ไม่ได้แดกครับผมเอ้าเฮียโดนยิง กำ อ้าวศูนย์ damage อ้าวทัศนะมาช่วยครับผม อือหือ damage สองร้อยห้าสิบโอ้ย โอ้ โอ้ fuck fuck you man อืมอืม อะไรฮะมามาทำไมครับผมใกล้ๆเรียบร้อยนะฮะอือหือ
さあ、待ちわびたぜ。
เข้า cutscene ครับผม
楽には殺さねえぞ。
อือหือ จังหวะนี้ตายแน่นอนครับผม กดรัวๆครับผมจังหวะนี้
一方的な暴力になすすべもなく命をすり減らしていくだけには。
เรียบร้อยฮะ
そいつは命乞いってやつだな。最後
ลาก่อนนะ
ママか恋人か。
ไอ้พวกเหี้ย
人殺すお前って子供の頃からやり直してる最中か。や、
เรียบร้อยฮะ
やめろアレルヤ、やめるんだ。
ああ、そうかい。わかったよ、アレルヤ。まったくお前にはかなわねえよ。
ปั๊บอื้อหือเกือบกดไม่ทัน เมื่อกี้มือครับผมเกือบไม่ทันนะฮะ
楽しいよな、アレルヤ。
อ่าเหมือนจะเรียบร้อยครับผม โอเคครับ Mission Complete นะฮะ โอเคผมได้ Rank A ก็โอเคนะ พอใช้ได้ ไม่เซฟผมไปด่านต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ ไปเริ่มกันเลย ตอนนี้ก็น่าจะเป็น อะไรเอ่ย Mission หก ภารกิจที่หกนั่นเองนะฮะ เฮ้ยผมใช้ support เหมือนเดิมฮะ ใช้ partner เหมือนเดิมฮะ ซิสนะ เอฟ ซี เอ ครับผม เอาแบบเรียกว่าเลเวลให้มันเต็มไปเลยนะฮะ รอไปครับผมรอไปนะฮะ โอเคครับผมมาครับผมมาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะ อื้อหือ ศัตรูเต็มหมดเลยเต็มหมด map นะฮะ เราก็ต้องจัดให้เขาผม โอเคฮะ โอ้ อืม จะตีข้างหลัง จะเริ่มแทงข้างหลังเหรอ เร็วไปไอ้น้อง <laughs> พี่นี่ถึงขั้นเลยทีเดียวนะครับ <laughs> ถึงขั้นอะไร ก็คิดเอาเองนะครับ <laughs> ไม่ใช่นะฮะ ไม่ใช่เหี้ยอะไรครับผม <laughs> โอเคครับผม ใช้ skill ครับผม เอ้าโหพลาด แหมพลาดง่ายครับผม สติช่วงนี้ไม่อยู่ ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวครับผม เนื่องจากดมถุงกาวครับผม ซึ่งผมคงจำเป็นต้องวางถุงกาวลงนะครับ แล้วก็ตั้งสตินะฮะ ไม่ใช่ครับผม <laughs> อ้าว ซิสนะ support ให้ แจ่มไปเลยไอ้ชาย จัดไปให้หน่อย จัดแบบเน้นๆ หนักๆ อื้อหือ สะใจจริงเลยทีเดียว เรียกได้ว่าเสียวตูดกันเลยทีเดียวครับผม อยู่ไหนเอ่ย ข้างหลังหรือเปล่า โอ้โห มันอย่างกับบอยแบนด์ครับผม เรียบร้อยฮะ โห มาเพียบเลยข้างหลัง ชิบหาย อื้อหือ จัดไปครับผม เดี๋ยว ใช้ดีวะ เฮ้ย ไม่ใช้ดีกว่า เดี๋ยวก็หมดอ่ะ โอเคผมหมดแล้วฮะ แน่ อ่า จังหวะนี้ อืม อ้าว บอสมาอีกแล้วผม อ้าว คู่เดิมครับผม แหม มาเลยดีกว่าไอ้หนู เข้ามาใกล้ๆเลยไอ้หนู เดี๋ยวพี่จะจัดให้ จัดแบบ จัดหนักกันเลยทีเดียวนะฮะ โอ้โห หลบได้ อ้าว มาครับผม มา โอ้ ใจเย็น ใจเย็น อีหนู ใจเย็น อีหนู โอ้ ยิงไป โดนอยู่นิดหน่อย โอเคครับผม เฮ้ย อือหือ
了解です、少佐。
เฮ้ย ไม่ล็อกบอสให้ ชิบหายละ เฮ้ย ยิง อือหือ เรียกว่าแตกกันเลยครับผม แตกกันเลยทีเดียวฮะ อือหือ แตกอีกแล้วฮะ บาเรียแตกครับผม เรียบร้อยฮะ แหม แค่นี้ไม่ระคายเคืองครับผม อ้าว ถอยครับผม หนีครับผม สู้ไม่ได้แล้วก็หนีฮะ
あ
อ้าว อะไรเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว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  นั่นมันตัวเรานี่หว่า
捕らえたぞ。
อ้าว สู้ตัวเองเฉยครับผม สู้กับตัวเอง แหม ดูแปลกๆนะฮะ
キュリオスはに機。いや、それよりも。おらおら、ぼっとしてんじゃねえよ。
เฮ้ยได้แค่นี้เหรอวะ
どういうことだ。これは君の仕業なのか、ハレルヤ。
กันดั้มไมสเตอร์นะเว้ย ทำไมกากงี้วะ โอ้โห ฆ่าโคตรง่ายอ่ะ เฮ้ย อื้อหือ
てめえは俺がいなきゃ何にもできねえアマちゃんだ。あの時、この前も。
อย่าหนีผม อย่าหนี
今回だ。
เรียบร้อยฮะ ไม่ได้แดกครับผม
キュリオス、
อ้าว เข้าคัตซีนครับผม
目標に飛翔する。楽しいぜ、
จอนี้ อื้อหือเป๊ะครับผม
楽しいよ
ไม่พลาด ปึ๊บ อีกดอกนึง อื้อหือ กำลังปะดาบกันอย่างดุเดือดนะฮะ ดุเดือดกันเลยทีเดียว
こいつで終わりだ、アレルヤ。お前は俺の中でずっと泣いてりゃいいんだよ。そうすりゃ誰も傷つけずに済むってもんだ。
<laughs> อะไรครับผม อื้อหือ ชักมาแล้วครับผม เข้ามาแล้ว ยังไงเอ่ย จัดให้เขาไป อะไรเอ่ย อื้อหื
ハレルヤ。
อ
何、シールドで。
แขนขาดกันเลยทีเดียวครับผม
やりゃできんじゃねえか。迷ってんじゃねえよ、アレルヤ。お前を縛る鎖は、お前が引きちぎらなきゃどうにもならねえんだからよ。
อ่า โอเคฮะ เหมือนว่ามันจะสู้แบบยังไงอะ เหมือนสู้ด้วยพลังจิตแบบยังไง
消えた。
เหมือนสู้แบบ
今のは
จิตใจสำนึกของตัวเองอะไรประมาณนี้นะฮะ
一体。いや、
อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ
分かったよ、
คุณผู้ชมก็คิดเอาเองครับผม
ハレルヤ。僕はもう。
เอาละครับผม mission complete นะครับผม ภารกิจเสร็จสิ้นไปด้วยดีครับผม อ่า ได้ rank A ครับผม
この世界
เลเวล อื้อหือขึ้นมานิดติดเดียวเอง
戦争根絶。俺とお前で成し遂げてみせる。
เพื่อนมาน้อยมาก โถ ให้ตายเถอะ <laughs> อ่า เอาละครับผม เวลาก็ผ่านมาพอสมควรนะครับ ก็พบกับผมนะครับ ใน ใน ในอะไรวะ ไอ้เหี้ยลืม ชิบหายนะฮะ โอเค ผมพบกับผมใน part ต่อไปได้ผมพบผมในคลิปอื่นๆด้วยนะครับ อ่า แล้วก็อย่าลืมดูคลิปของผมย้อนหลังด้วยล่ะ คลิปที่ว่าผมเคย cast ไปก็ไปแวะดูบ้างก็ได้นะครับ สำหรับนี้ เอ้ย ทุยไม่ใช่ดิ สำหรับวันนี้ Mark Sismon ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ See you again next time โชคดีครับ ถ้าหากคุณผู้ชมถูกใจคลิปของผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามสีแดงข้างล่างด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ
Like a time bomb set into motion. We knew that we were destined to explode. And if I had to pull you out of